เรื่องของการค้ำประกันให้เพื่อนเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าตัดสินใจพลาดทีเดียว ชีวิตการเงินเปลี่ยนได้เลยนะ เพราะมันคือการที่เราอาจจะต้องไปแบกรับภาระหนี้ที่เราไม่ได้เป็นคนก่อเลยแม้แต่บาทเดียว
โอ้โห คำพูดแบบนี้ใครได้ยินก็ใจอ่อนใช่ไหมครับ ไว้ใจเราเถอะ ไม่มีวันผิดคำพูด ฟังดูโคตรจะจริงใจเลย แต่เชื่อไหมครับว่า นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของฝันร้ายทางการเงินของคนมานักต่อนักแล้ว ความไว้ใจที่เราให้ไปเต็มร้อยเนี่ย มันกลายมาเป็นหนี้ก้อนมหึมาได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
โอเค เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้แบบถึงแก่นเลยนะ ผมว่าเราต้องเริ่มจากเรื่องจริงของคนคนหนึ่งก่อนเลยดีกว่า เป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะ แต่ก็เป็นบทเรียนที่แบบแพงมากจริง ๆ คือบางทีเราอาจจะคิดว่า เออ ก็แค่เซ็นชื่อ แป๊บเดียวเอง ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ การเซ็นชื่อครั้งนั้นน่ะ มันเหมือนเราเอาอนาคตทางการเงินทั้งชีวิตของเราเนี่ย ไปฝากไว้ในมือของคนอื่นเลยนะ แล้วที่มันน่ากลัวที่สุดก็คือ มันไม่มีปุ่ม undo ครับ กดย้อนกลับไม่ได้แล้ว เรื่องราวนี้มันเริ่มจากสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือคำว่าเพื่อนกับความไว้ใจนี่แหละ เคสของพี่ออสเนี่ย เขาเห็นเพื่อนสนิทกำลังลำบาก อยากมีรถไว้ทำมาหากิน เขาก็เลยอยากจะช่วยเต็มที่เลย ก็เหมือนที่เราๆท่านๆนี่แหละครับ พอเพื่อนเดือดร้อนมาก็อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยใช่ไหมล่ะ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นครับ ธุรกิจของเพื่อนดันไปไม่รอด และพอธุรกิจล้มปุ๊บคำสัญญาที่เคยให้ไว้ว่าจะรับผิดชอบทุกอย่าง มันก็หายวับไปกับตาเลย พร้อม ๆ กับตัวเพื่อนเขานั่นแหละครับ ที่เหลือทิ้งไว้ก็มีแค่หนี้ก้อนโตๆที่พี่ออสต้องมารับผิดชอบ และนี่แหละครับ คือบทสรุปของเรื่องนี้ พี่ออสถูกฟ้องร้องครับ ต้องมารับผิดชอบหนี้ค่ารถ รถที่ตัวเองไม่เคยได้ขับ ไม่เคยได้ใช้ประโยชน์เลยแม้แต่วันเดียว แล้วทั้งหมดนี้มันเกิดจากอะไรนะหรอครับ ก็เกิดจากลายเซ็นแค่ครั้งเดียวนั่นแหละครับ ครั้งเดียวจริง ๆ ฟังเรื่องพี่ออสแล้วก็น่าเห็นใจมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่ในโลกของกฎหมายเนี่ย ความรู้สึกเห็นใจอย่างเดียว มันอาจจะช่วยอะไรได้ไม่มากนัก เอาล่ะ ทีนี้เรามาดูกันแบบตรงๆเลยดีกว่าว่า ในทางกฎหมายแล้วเนี่ย เรื่องแบบนี้เขามองกันยังไง อ่ะ ลองดูตรงนี้กันนะครับ คือในมุมของกฎหมายนะ พอถึงจุดที่ลูกหนี้เบี้ยวหนี้แล้วเนี่ย สถานะของลูกหนี้ตัวจริง กับคนค้ำประกันแทบไม่ต่างกันเลยนะ คือถูกฟ้องได้เหมือนกัน ถูกยึดทรัพย์ได้เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับ และนี่คือจุดที่แบบพีคที่สุดเลยนะครับ ต้องจำไว้ให้ดีเลยนะ คือเวลาเรื่องมันไปถึงศาลแล้วเนี่ย การที่เราจะไปบอกว่า อ้าว ผมไม่ได้ใช้เงินซะหน่อย หรือผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเขามีปัญหา คำพูดพวกนี้ไม่มีน้ำหนักเลยครับ เพราะในทางกฎหมายแล้วเนี่ย ลายเซ็นที่เราเซ็นไป มันคือสัญญาที่ผูกมัดตัวเราไว้กับหนี้ก้อนนั้นแบบเต็มประตูเลย ทีนี้พอรู้ตัวแล้วว่า เอาแล้วไง ต้องรับผิดชอบหนี้แทนเพื่อนแน่ๆ ความรู้สึกแรกเลยคือ มันคงจะเคว้ง มืดแปดด้านไปหมดเลยใช่ไหมครับ แต่ว่าการนั่งจมอยู่กับความเสียใจมันไม่ช่วยอะไรนะ เอาละมาดูกันดีกว่าว่า ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เนี่ย เราจะตั้งสติแล้วก็รับมือกับมันยังไงได้บ้าง สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับ มี 3 สเต็ปง่าย ๆ ให้ตั้งหลักก่อนเลยนะ 1. รีบเช็คยอดหนี้ทั้งหมดทันทีครับ ขอเอกสารทุกอย่างมาดูให้เคลียร์ๆเลยว่าตัวเลขจริง ๆ มันเท่าไหร่กันแน่ 2. รีบพุ่งไปติดต่อเจ้าหนี้เลยครับ ย้ำว่าอย่าหนีนะ เข้าไปคุย เข้าไปเจรจาหาทางออกร่วมกันก่อน และ 3. เตรียมข้อมูลไว้เลยครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของเราในการไปฟ้องไล่เบี้ยเอากับเพื่อนตัวดีคนนั้นทีหลัง
มาถึงตรงนี้ก็คงมีคำถามผุดขึ้นมาในใจใช่ไหมครับว่า เฮ้ย แล้วแบบเนี้ยเราจ่ายแทนไปแล้ว เราจะไปทวงเงินคืนจากคนคนนั้นที่หนีไปได้ไหมหรอ มันก็ควรจะได้สิ ถูกไหม
และนี่คือความจริงที่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างโหดร้ายนิดนึงนะครับ คือถ้าว่ากันตามกฎหมายเป๊ะๆเนี่ย เรามีสิทธิ์ฟ้องครับ ฟ้องได้แน่นอน แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงล่ะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเพื่อนคนนั้นหนีไปแล้ว ไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลือให้เรายึดเลย การจะไปตามทวงเงินคืนมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถูกไหมครับ สุดท้ายแล้วภาระทั้งหมด มันก็ยังกองอยู่ที่เราเหมือนเดิม
เอาล่ะครับ จากทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย ทั้งเรื่องจริง ทั้งข้อกฎหมาย มันสอนบทเรียนราคาแพงมาก ๆ ให้กับเราเลยนะ เป็นบทเรียนที่หลายคนต้องจ่ายด้วยน้ำตา แล้วก็เงินในบัญชีจนเกลี้ยงเลยทีเดียว
ประโยคนี้มันคมแล้วก็จริงมาก ๆ เลยนะ เราค้ำประกันเพราะความไว้ใจ แต่หนี้สินไม่เคยไว้ใจใคร คือเราต้องจำไว้ในใจเลยครับว่า เรื่องเงินเงินทองทองเรื่องหนี้สินเนี่ย มันไม่มีคำว่าเพื่อนพี่น้อง มันทำงานตามระบบตามกฎของมันแบบตรงไปตรงมา ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมทั้งนั้นแหละครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ไอ้คำสัญญาที่บอกว่าจะไม่ทิ้งกัน ว่าจะรับผิดชอบเอง มันก็เป็นแค่ลมปากครับ มันไม่มีผลอะไรทางกฎหมายเลย สิ่งเดียวที่มีผลจริง ๆ ที่ผูกมัดเราไว้แบบดิ้นไม่หลุดเลย ก็คือลายเซ็นของเราบนกระดาษแผ่นนั้นนั่นแหละครับ
โอเค มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุดของวันนี้แล้วครับ ก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ ที่จะไม่ให้ตัวเองต้องเดินไปตกหลุมแบบนี้ มาดูกันดีกว่าครับว่า มีอะไรบ้างที่ต้องเช็คให้ดี เพื่อเป็นเกราะป้องกันตัวเราเองในอนาคต ก่อนจะจรดปากกาเซ็นชื่อค้ำประกันให้ใครนะ ถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองก่อนเลย ข้อ 1 ถามใจตัวเองดัง ๆ เลยว่า พร้อมจะจ่ายหนี้ก้อนนี้แทนเขาทั้งหมด 100%ไหวไหม ข้อ 2 ถ้าคำตอบคือไม่ไหว ไม่มีปัญญาจ่ายแทนแน่ ๆ คำตอบเดียวเลยครับ คืออย่าเซ็นเด็ดขาด และข้อสุดท้าย สมมุติถ้ามันเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ พยายามอย่าเป็นคนค้ำประกันคนเดียวครับ ลองหาทางให้มีคนค้ำร่วม เพื่อกระจายความเสี่ยง อย่าไปแบกรับไว้คนเดียวเต็มๆ
และสุดท้ายนะครับ อยากจะฝากข้อคิดที่มันอาจจะฟังดูเจ็บๆ แต่จริงมากๆ ในยุคนี้ไว้ การที่เราช่วยใครสักคนเซ็นค้ำประกันให้เขา เพียงเพราะคำว่าเพื่อน เพียงเพราะความไว้ใจ มันอาจจะไม่พอเสมอไปนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่าถ้าวันหนึ่งเราเดือดร้อนขึ้นมาจริง ๆ แล้วทักไปหาเขา คนที่เราเคยช่วยไว้อย่างเต็มที่เนี่ย เขาอาจจะทำแค่เพียงอ่าน แต่ไม่ตอบเราก็ได้ครับ